สวัสดีผมมารวยและผมมาสอนทำ Kuuga Rising และ Ultimate สิ่งแรกที่คุณต้องมีก็คือเลเวล stat ของคูกะ ยี่สิบ เต็มทุกอันนะครับผม เลือดกับ mana นี่ผมไม่แน่ใจว่าต้องใช้ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้บอกไว้แต่ก็มีไว้เผื่อครับกันเหนียว พอมี stat ครบแล้วนะครับผมก็ warp มาที่โดโจนะครับผมแล้วก็ตามผมมาเลยเราจะไปรับ quest กัน โดย quest นี้คุณจะต้องไปตีดากูบ้าหนึ่งตัวนะครับผม ซึ่งมันก็อยู่ใน Bamboo Trial ครับ แต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะให้มาตามทางนี้แล้วครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงแยกนี้ แล้วก็เดินไปเสกที่วงส้มๆอะครับ ใช้ Ancient Stone สิบหก อัน พอทำ quest เสร็จก็กลับไปส่งกับตัวเดิมนะครับผม แล้วคุณก็จะได้หินมาหินหนึ่ง ผมจำไม่ได้แล้วว่าหินอะไร แต่ไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปรับ quest ต่อ กับตัวข้างหน้านี้เลยนะครับผม ตรงน้ำตกนี้โดย quest จะให้เราไปจัดการกับบอส Kugha Rising นะครับผม ซึ่งอยู่ใน Ancient Cave ก็ให้ warp มาที่ Ancient Stone นะครับผม แล้วก็มาทางนี้ เสกที่วงส้มๆตรงนี้เลยนะครับผม โดยจะใช้ Ancient Stone หกสิบสี่ อัน แล้วก็ Blank Stone แปด อันนะครับผม เสร็จแล้วก็ให้ warp ไปที่โดโจนะครับผม กลับไปส่ง quest แล้วก็ตามผมมาเลย ให้มาคุยกับไอ้หัวขาวคนนี้นะครับผม ตอนคุยให้กลับไปร่างคนด้วยนะครับ แล้วคุณก็จะได้ Kugha Rising มาเลย ต่อไปสำหรับร่าง Amazing นะครับผมก็ให้ไปทำอีก quest หนึ่งนะครับผม ตามผมมาเลย โดย quest นี้นะครับผมให้คุณไปตีดากูบ้านะครับ ตัวเดิมเลย แต่คราวนี้ตีสองตัวนะครับผม พอคุณทำเสร็จแล้วคุณกลับมาส่ง quest นะครับผมของรางวัลที่คุณจะได้ก็คืออะไรไม่รู้แหละ แต่ว่ามีหินสีดำด้วยอันนึงนะครับผม ซึ่งในการที่จะไปทำ Amazing เนี่ยต้องมีหินสีดำสีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีม่วงนะครับผม ซึ่งหินทุกสีเนี่ย drop จากดากูบ้าแล้วครับผม ถ้ายังไม่มีก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ drop อะครับผม หลังจากที่มีหินครบทุกสีแล้วนะครับผมก็ทำตามขั้นตอนเดิมก็คือกลับไปหาพี่หัวขาวนะครับ คืนร่างคุยแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมได้มาแล้ว โคตรเท่